ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวงูชนิดหนึ่งนะครับ ที่ติดพรบนะครับ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเหตุผลที่เขาติดพรบด้วยนะครับ แล้วก็ จะมารีวิวตัวน้องเขานะครับ แล้วก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสัตว์ที่ผมได้มาใหม่สองตัวนะครับ แล้วก็สัตว์ในกิจกรรมที่ช่วงนี้ผมแจกอยู่นะครับ ว่ามันคืออะไรไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค นี่ก็เป็นห้องลับของผมนะครับ ห้องนี้นะครับจะมีการเก็บบึ้งไว้นะครับ ก็เป็นบึ้งที่อยู่ในกิจกรรมนะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจ Exotic Reals เลย จะมีการแจก บึ้งนะครับ มีเยอะนะ ฝั่งนี้ก็มีอีก เนี่ย กล่องนี้ก็บึ้ง กล่องนี้ก็บึ้งนะ มีเกือบห้าร้อยตัวนะครับ กล่องนี้ก็บึ้งเหมือนกัน แต่ที่จะพามาดูเลยสัตว์เลี้ยงใหม่วันนี้คือ น้องเม่นแคระครับ อันนี้เป็นตัวสีขาวอาบิโนนะครับ เผือกตาแดงนะ สวยนะ แต่น้องค่อนข้างที่จะยังกลัวผมอยู่ ต้อง ต้องจับนานๆแล้วเขาถึงจะไม่ตื่นนะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ผมไม่รู้นะวันนี้เรียกว่าสีอะไรผมซื้อมา สองตัว พอดีว่าเขาเลิกเลี้ยง ผมก็เลยไปซื้อมา สงสารน้อง อยากดูแลน้องว่างั้นเถอะ
ครับสำหรับบึ้งที่แจกนะครับ ก็มีบึ้งน้ำตาลกับบึ้งดำนะครับ คือที่แจกคือจะให้เป็นหนึ่งคู่นะครับ ก็คือน้ำตาลหนึ่งดำหนึ่งนะครับ สามารถติดต่อไปทางเพจ Exotic Reals ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะมารับน้องเองเลยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็มีช่องทางของการส่ง ก็ทักไปทางเพจนะ เดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับงูที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คืองูเขียวกาบหมากนะครับ หรือเอองูเขียวกาบหมากแหละมีชื่อเดียวไม่มีหลายชื่อ ก็งูชนิดนี้นะครับ เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับ แล้วก็เป็นงูขนาด กลางนะครับ ก็แล้วก็มีความยาวนะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร ถึง สองจุดสี่ เมตรนะ เฉลี่ยประมาณเนี้ย แต่ก็อาจจะเจอสั้นกว่า อาจจะเจอยาวกว่าได้ แต่อันนี้คือค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสี่ ผมว่า สองจุดสี่ นี่ก็ยาวเกินแล้วนะ น่าจะ น่าจะสุดๆแล้วนะ สองจุดสี่ งูชนิดนี้นะครับ เป็นงูที่มีความปราดเปรียวว่องไวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราเข้าไปผิด ในตอนที่เขากำลังหงุดหงิดอยู่ หรือว่าเราเข้าไปกวนเขาเนี่ย เขาอาจจะฉกกัดเราได้นะครับ แล้วเขาก็ฉกกัดอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เขาสามารถฉกนกที่อยู่บนอากาศได้ แบบนกบินมาเนี่ยเขาฉกได้ เออ ความเร็วถือว่าในระดับหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเขาจะกินพวก นก หนู ค้างคาว พวกนกนี่ก็บอกไปแล้วว่าเขาสามารถฉกกลางอากาศได้ เพราะฉะนั้นเขากินนกได้นั่นเอง งูชนิดนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหตุผลที่มันติดพรบเนี่ยน่าจะมาจากเหตุผลนี้นะ ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่างูชนิดนี้นะครับ มีลักษณะที่คล้ายกับงูมีพิษชนิดหนึ่งนะครับ ก็คืองูเขียวหางไหม้ ซึ่งหางของน้องงูชนิดนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบสีออก บางตัวจะออกสีเทาๆ บางตัวจะออกสีน้ำตาลแดงนะครับ ซึ่งมันมีให้ลักษณะที่คล้ายๆกับหางไหม้ของงูเขียวหางไหม้นะครับ แล้วก็บวกด้วยกับตัวของเขาเนี่ยที่เป็นสีเขียวครับ จึงสามารถทำให้เข้าใจผิดได้บ้างนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยถูกตีตายบ่อยๆนะครับ พอเขาโดนทำลายเยอะๆเข้าเนี่ยนะครับ จำนวนเขามันก็ลดน้อยลง บวกกับการล่าเพื่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงของจริงๆคนไทยไม่ค่อยได้เลี้ยงหรอก เพราะว่ามันติดพรบไง เมืองไทยมันเลี้ยงไม่ได้ แต่งูชนิดนี้นะ เมืองนอกมีการเลี้ยงกันนะ โดยเขาเอาไปยังไงอันนี้ผมก็ไม่ขอพูดนะ ซึ่งมันมีวิธีของเขาอยู่แล้ว ผมไม่รู้ เออ มันมีวิธีการแบบผิดผิดกฎหมายอะ แต่บ้านเขาไม่ได้ผิดไง แล้วเขาก็เลี้ยงกันด้วยที่เมืองนอกนะครับ ทำให้ประชากรในเมืองไทยนะ งูในเมืองไทยนะมันน้อยลง นั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาติดพรบนะครับ หนึ่งเลยก็คือถูกจำผิดว่าเป็นงูพิษ สอง ถูกล่าเพื่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเหตุผลที่ติดพรบนะครับ ก็งูชนิดนี้นะครับ พบได้ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในประเทศไทยก็พบได้นั่นเอง แล้วก็งูชนิดนี้นะ อายุเฉลี่ย จริงๆผมไม่ค่อยได้บอกเรื่องอายุเฉลี่ยของงูเท่าไหร่นะ ตัวนี้มันก็เฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีนะ ก็ถือว่าอายุเยอะเลยทีเดียวครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะของน้องงูเขาดีกว่า พูดมาเยอะแล้วยังไม่ได้พาไปดูสักที จะพาไปดูลักษณะแล้วก็จะอธิบายลักษณะ ลักษณะสีสันอะไรต่างๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูตัวน้องงูกันเลยครับ ไป
ครับ นี่ก็เป็นลักษณะของงูเขียวกาบหมากนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าน้องงูนะครับจะมีลักษณะเป็นงูที่มีลำตัวยาวนะครับ ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมที่ผมบอกไปถึง สองจุดสี่ เมตรนะครับ นี่คือขนาดตัวของเขานะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าจะมีสีเขียวทั่วลำตัวเลย คือเขาเป็นงูที่อาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลัก แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆใบไม้ที่มีสีเขียวเพื่อให้มันกลมกลืนกับตัวเขา เพราะว่าตัวเขาก็สีเขียวใช่ไหม แต่ว่าเกล็ดสีเขียวของเขาเนี่ยก็จะมีสีดำที่แซมอยู่เล็กน้อยนะครับ ตามเกล็ดนะ สีสันของน้องงูเขียวกาบหมากนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เป็นสีแบบเขียวที่แบบสดใสดีนะ ผมมองว่ามันกลมกลืนกับใบไม้มากเลยนะครับ ถ้าเขาอยู่บนต้นไม้เนี่ย เราอาจจะมองเขาไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ามันกลมกลืน น้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะนิสัยดีนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เนี่ยเหมือนเหมือน ผมไม่รู้ว่ามันใช่การแผ่คอหรือเปล่านะ เนี่ย เหมือนตัวเขาจะพยายามแผ่คออยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็นการขู่หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช่แหละ เพราะว่าผมเข้าใกล้เขามากเกินไปนะครับ
ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ลิ้นของเขาเนี่ยเป็นสีฟ้านะ จะเป็นออกออกสีน้ำเงินสีฟ้านะ เวลาเขาแลบลิ้นนะ สวยงามนะ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆดูนะ ว่าความแตกต่างระหว่างงูเขียวกาบหมากกับงูเขียวหางไหม้มันแตกต่างกันจริงๆ ดูจากทรงหัวก็รู้แล้วว่าทรงหัวตรงนี้มันจะไม่ใช่เป็นสามเหลี่ยมแบบไวเปอร์นะ สำหรับงูเขียวกาบหมาก ถึงแม้ว่าจะมีสีเขียวเหมือนกัน แล้วก็ส่วนหางจะไม่คล้ายๆกัน แต่ว่าก็ไม่ใช่ชนิดเดียวกัน เดี๋ยวจะให้ดูส่วนหาง รอเขาคายออกจากไม้ก่อนแป๊บนึง คือมันมีความคล้ายกันอยู่ถ้าเป็นตอนเด็กนะ แต่ว่าส่วนหัวมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่เขาไม่รู้เนี่ย ก็คือไม่รู้ไง เขาก็จะจำแนกผิดแล้วทำให้อาจจะตีน้องไปบ้างนะ ทั้งๆที่น้องเป็นงูที่ไม่มีพิษเลย นิสัยก็ค่อนข้างดีนะ ตอนนี้ผมถือกล้องใกล้มากเลยนะ เหมือนเขาจะขู่ๆอย่างเดียวไม่ได้พุ่งฉกอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยผมก็แย่เขาอยู่เหมือนกัน ผมจะให้ดูหางไง นี่ที่ผมเขี่ยอยู่นี่คือหางของเขานะ ในบางตัวก็จะเป็นแบบสีออกน้ำตาลแดง บางตัวก็จะออกเทาๆนะ คล้ายๆกับหางไหม้ของงูเขียวหางไหม้นั่นเอง คือองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะ แต่ว่าอยากจะให้จำไว้นะครับว่ามันคือคนละชนิดกัน ก็หวังว่านะครับจากคลิปนี้นะครับที่ผมได้ปล่อยออกไปเนี่ยหลายๆคนจะเข้าใจตัวน้องงูมากขึ้นนะครับว่าเขาไม่มีพิษนะครับ แล้วก็นิสัยไม่ค่อยดุนะครับ แล้วก็หวังว่าหลายๆคนจะไม่ทำลายน้องนะครับ ก็หวังแค่นี้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงูเขียวกาบหมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย